จุดหมายปลายทางของวันนี้คือที่ Belhaven, North Carolina เราคงอยู่ในเส้น ICW ค่ะ เพราะลมในทะเลยังคาดการณ์ว่าจะแรงอยู่ ประมาณ 30 นอต หรือว่า 55.56 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง
This is the Albemarle Sound, and we're heading into the Alligator River.
ตอนนี้เราอยู่ที่ Albemarle Sound เป็นอ่าวขนาดใหญ่ น้ำมีลักษณะเป็นน้ำกร่อย เพราะมีน้ำจากแม่น้ำมาผสมกับน้ำจาก Atlantic Ocean และมี Outer Bank กั้นระหว่างอ่าวนี้กับทะเล นอกจากนี้ที่ Outer Bank ก็มีชื่อเล่นที่ไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่ นั่นก็คือ Graveyard of the Atlantic หรือสุสานของแอตแลนติก น่ากลัวเชียว ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Belhaven แล้วนะคะ คืนนี้เราจะนอนกันที่นี่ เช้านี้ฝนก็ยังตกนะคะ เช็คอากาศดูแล้วก็คาดว่าจะตกทั้งวัน เราก็ยังคงต้องอยู่ในเส้น ICW ต่อเพราะว่าดูทรงแล้วน่าจะออกไปข้างนอกไม่ได้ นอกทะเลก็คลื่นแรง ลมแรง ฝนตกหนัก ก็รอดูกันต่อไปค่ะว่าจะได้ออกจากเส้น ICW เมื่อไหร่
Today is cold and wet. Wet.
Rain falling down, rain in my heart.
บรรยากาศมันน่านอนมากเลยค่ะ ว่านอนไม่ได้ค่ะ ต้องตั้งตาดูว่าจะชนอะไรไหม อากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะตอนนี้ ยังไม่มีทีท่าว่าจะอุ่นขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียว ฝนตกลงมาก็ยิ่งทำให้หนาวจ้า จุดหมายปลายทางของเราวันนี้นะคะ คือที่ Morehead City ค่ะ เราคงอยู่กันที่ North Carolina นะคะ รัฐนี้คือก็ไม่เล็กนะ ใหญ่อยู่เหมือนกัน กว่าจะผ่านรัฐนี้ไปได้ก็หลายวันอยู่ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าถ้าเรายังอยู่ในเส้น ICW เนี่ย แต่ละคืนเราก็ต้องหาที่จอด หรือว่าหา marina เพราะว่ามันจะเดินทางตลอด 24 ชั่วโมงไม่ได้เหมือนอยู่กลางทะเล มันมืด มันมืดมาก กลางทะเลมันก็มืดแหละ แต่ว่ากลางทะเลมันไม่มีอะไรให้ชนไง แต่ว่าตรงนี้มันคือแบบ มีทั้งท่อนไม้ บ้านคน ท่าเรือ แล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้กว้างเหมือนอยู่กลางทะเลด้วย มันเลยทำให้ลำบากในการเดินทางตอนกลางคืน ต้องหาที่จอดพัก ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าสู่ Morehead City Dock นะคะ เป็นท่าเรือของเมืองนี้ ระหว่างทางที่เรากำลังเข้ามาสู่ท่าเรือก็มีปลาโลมา ว่ายน้ำตามเรือเรามาประมาณ 2-3 ฝูง น่ารักมาก ท่าเรือของเมืองแห่งนี้นะคะ เป็นท่าเรือที่เรือของปฏิบัติการ SpaceX มาเทียบท่า เรือลำนี้ใช้ในการรองรับชิ้นส่วนเศษส่วนของจรวดที่มันตกลงมาตอนที่เขาปล่อยจรวดขึ้นไปมันจะมีส่วนของจรวดตกลงมาใช่ไหมคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันหล่นน้ำ แล้วก็สามารถเอาชิ้นส่วนนั้นน่ะมา reuse หรือกลับมาใช้งานใหม่ได้ในภารกิจต่อไป การที่เราจะมาเทียบท่าเรือของเรา เราต้องติดต่อท่าเรือเขาล่วงหน้านะคะ ก็คือมันจะมีแอปพลิเคชัน หรือว่าเราจะใช้เบอร์โทรติดต่อไปกับคนที่ดูแลท่าเรือว่าเราจะสามารถมาเทียบท่าได้ไหม เราก็บอกขนาดเขาไปว่าเรือเราขนาดเท่านี้ ท่าของเขาสามารถที่จะรองรับเรือเราได้หรือเปล่า แล้วแต่ละท่าก็มีราคาแตกต่างกันออกไปอีกนะคะ แต่ส่วนมากเขาจะคิดเป็น per feet ก็คือว่าถ้าหากเรือเรามีขนาด 40 ฟีต อย่างเช่นเรือลำนี้นะคะ 40 ฟีต บางที่เขาจะคิดว่า 1 เหรียญต่อฟีต หรือว่า 2 เหรียญต่อฟีต แต่ dock ที่เรามา dock กันวันนี้ที่ Morehead City คิด 1.5 เหรียญ ทั้งหมด total เลยก็ 60 เหรียญ หรือประมาณ 1,800 บาทไทยค่ะ
Today I'm free, nothing Can't stop me. I have no limits, but I want
อันนี้คือที่ที่เราจะนอนกันคืนนี้นะคะ
And now I know which way I'm going. I know that we can go together if you want tonight.